มึงกูฟังนะมึงไปเอาใครมาเลยก็ได้นะเพื่อนนะไปเอาใครมาเลยนะอยากเสียเงิน
กูก็อยากเสียเหมือนกัน
รอเลี้ยวอ่ะมึงอยากมารอเลี้ยวอ่ะ
โดนลำเหรอง่าย
มันเดี๋ยวเพื่อนก็อ้างนู่นอ้างนี่เดี๋ยวกูเห็นภาพบิดกูเห็นภาพบิดมานั้น5 stream เลย
ใครอ้างใครอ้างเอาจริงๆนะ
กูมาเถอะกูไม่กลัวมึงหรอก
ได้เลย
จัดมาเลย
มึงจะเอาจริงๆเหรอ
เดี๋ยว
มึงอย่ากดกูข้างหลังนะถ้าก็มึงแพ้กูจริงๆ
กูจะไม่กดมึงสักนิดกูไม่กดมึงสักนิดเลย
โตเพื่อน
เฮ้ย
ใครได้เงินไปบ้างอ่ะเอา
กูเยอะอยู่ไอ้คนชื่อเช
ใช่เหรอ
ครั้งแรกเลยที่เคยเล่นแบบนี้ไอ้เหี้ย
หนุกลุ้นดีก็ดีแล้วกิจกรรมแก๊งนอกข้างนอกบ้าง
วันนี้วันพรุ่งนี้หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์3 วันหยุด
ใครหยุด
กูแต่ stream มัน stream แต่ว่าจะไม่หยุดค่ะก็คือ หยุดพักแก๊งก็คือเล่นเกมอื่นได้พักแก๊งไง แก๊งมันพักกัน พักแค่2 คนแต่ว่าหยุดก็หมายถึงว่า มันพัก2 คนเพื่อนแต่ว่าก็เลยตีว่าใครอยากหยุดก็หยุดใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นแต่ว่าแบบว่า ไม่ได้เล่นในนามแก๊งอะก็เล่นแบบถอดชุดแก๊งเลย
นึกว่าจะหยุดไปหากินเหล้า กินเหล้า
ไม่กิน
ดีแล้วต้องพักบ้าง
ปวดกระดูกกระเดี่ยวไอ้เหี้ย
ปวดด้วยเหรอกระดูกกระเดี่ยวเหล้า
ปวดเลยครับ เพื่อนกินไหมล่ะเหล้า
กินดิ
กินเบียร์โฮกันหมดเหล้าสมันนี่
เย็ดเบียร์โฮอ่ะ
รอบหน้าจัดอีกครับ
ฟีฟ่าป่ะพวกไอ้สัตว์เอาปะ
อะไรนะเพื่อนเฮ้ยของค้ามนิรมิตได้ครับได้ครับได้ครับ
เอาปะกูถาม
ไว้สิ้นเดือนเนาะ อะไรนะเพื่อน
เอาไหมกูถามฟีฟ่าป่ะเอาป่ะไอ้สัตว์เอาป่ะ
ฟีฟ่า
เมน50 บาท
ยังไม่ได้โหลดเลยแต่พรุ่งนี้กูเล่นกับมึงได้ทุกเกมเลยได้ทุกเกมเลยทั้ง ROV วันพรุ่งนี้
ไม่งั้น ROV ไหมเอาไหม เอาไหมกำลังเดือดนะ ROV ช่วงนี้
ROV กูล้างคอมมาแล้วได้มา
เอาเกมกี่บาทอะเกมกี่บาท
เกมละ 2,000 พอหาค่า
2,000ไม่อยากเล่นว่ะ
2,000 พอก่อนเพื่อน 3,000 ไม่ล่ะเอา 3,000 ได้สุด 3,000 ไม่เอาเกินนี้แล้ว
ได้ 3,000 นะ
ได้ครับเอาเป็นเกมนะเจ้า2-2 หรือ 1-1 จะได้หาคนเก่ง
ได้หมดเลยได้หมดเลยได้หมดเลย2-2ก็ได้1-1กูได้หมดเลยสำหรับมึง
มึงอยู่กับใคร
กูอยู่กับใครก็ได้อยู่กับไอ้ตั้มก็ได้อยู่กับใครก็ได้
เอาเลยได้ ไม่เปลี่ยนนะถ้าอยู่กันแล้วอยู่คืออยู่อย่างนั้นเลยนะ
ได้ทำไมจะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
ได้
แต่กูดึงมันมาก่อน อย่าเอาใช่ปะ ไอ้ตั้มพรุ่งนี้ RV 22พรุ่งนี้ RV 22นะมึงอยู่กับกูมันมีคนซ่า
ได้
ก็มาดิมาเดมาเด
โอ้สู้ไม่ไหวหรอกผมพูดจริงๆนะ
กูฟังนะมึงไปเอาใครมาเลยก็ได้นะเพื่อนนะไปเอาใครมาเลยนะอยากเสียเงิน
กูก็อยากเสียเหมือนกัน
รอเลี้ยวอ่ะมึงอยากมารอเลี้ยวอ่ะ
โดนลำเหรอง่าย
มันเดี๋ยวเพื่อนก็อ้างนู่นอ้างนี่เดี๋ยวกูเห็นภาพบิดกูเห็นภาพบิดมานั้น5 stream เลย
ใครอ้างใครอ้าง เอ้ยใครอ้างก็โดนด่าไปอะไอ้ไม่ให้ไม่จ่ายตังค์ก็โดนด่าอ่ะไอ้เหี้ย
แล้ว
มึงจะไปเอาใครมา
พี่มาลีจะเล่นได้ในคอมอ่ะ
เล่นได้พี่โหลดมาเล่นได้
BlueStacks มันเล่นได้เหรอทุกวันนี้มันเล่นได้ไหม
ไม่รู้อะ
มันเล่นได้แล้วเปล่า
เล่นได้มั้งน่าจะได้นะ
ได้ได้ครับได้ได้
ไปซะมึงไป stream กันไปมึงไง
Was moved out of your channel.
ดอกแก้วอีกะหรี่
พรุ่งนี้โหลดสองเกม ROV กับฟีฟ่าอ่ะ
มันมีเกมอะไรหนึ่งหนึ่งสนุกอีกวะนอกจากสองเกมเนี้ยเพื่อนมึงว่าใครได้แชมป์ปารีสกับเชลซีขอถามความคิดเห็นหน่อย
เดี๋ยวกูต้องไปถามไอ้เหี้ยไอ้แม็ก3 เม็ด
กูขอถามความคิดเห็นปารีสต่อลูกหนึ่งใครชนะ
ปารีส
จะลองหรือจะต่อ
ต่อไป
ลูกหนึ่งเลยนะ
ใช่
มันต่อลูกหนึ่งเลยนะเพื่อน
ใช่แม็ก3 เม็ดบอกมา
เชลซีมันไม่หมูนะ
หมูนะ
มันไม่หมูนะ
กินได้นะ
เถียงไอ้นี่ชอบเถียงเซียนคิง
อ่ะมึงทำเอากูเสียไอ้แม็ก3 เม็ดไป20 กว่า M อ่ะมึงรู้จัก
ไอ้แม่แต่ไม่มันบอกเหรอ
เออไอ้แม็ก3 เม็ดมันมองดิมันเฮียนดิมันลอกกูไป20 กว่า M อ่ะคนดูบอกว่ามันบ้าเชลซีไอ้เฮียเนี่ยแล้วมันแม่นมันแทง10ผิด2เนี่ยมันบอกกูอ่ะให้วันละตัวเมื่อวานนี้ให้ชักตาโดเนทมา
ถูกปะ
ถูก
แม็ก3 เม็ดมันเล่นอยู่ในเกมเราเหรอ
เออ stream อยู่ใน TikTok
เฮียต่อลูกหนึ่งเลยนะเพื่อน
คนดูบอกมันเป็น
ต่อลูกหนึ่งเลยนะ
คนดูมันบอกมันเป็นคนดังกูก็งงเหมือนกันกูเพิ่งรู้จักน่ะ
ให้มันต่อลูกหนึ่งเลยนะ
อ้าวแล้วเถียงแม็ก3 เม็ดไหมล่ะ
ไอเอ๋อตะเล่นเกมไรก็แพ้ไอคิง
เนี่ยคนเนี้ยดูดิจะโทรหาแม็ก3 เม็ด
อ๋อคนนี้เออคนนี้เห็นบ่อยอยู่
แม่งลอก
แล้ว
ลอก
แล้วสรุปมึงจะเอาใครคุม2.0เนี่ย
คุยกับพวกไอ้นี่ไอ้ซิกไอ้พวกวาสนามันอยากไปเล่นไง
อ๋อ
มันเออ
อันนี้นะครับคนดู Discord 2.0 เผื่อใครอยากเล่นกำลังมันเลย
มันติดคิว
เดี๋ยวบอกอีกรอบรอบสุดท้ายติดคิวติดคิวเดี๋ยวบอกรอบสุดท้ายก็คือ 2.0 เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟใหม่นะ แต่มันเป็นเซิร์ฟเริ่มใหม่พร้อมกัน แต่ว่าคุณฟาร์มไปคุณเติมไป ถ้าเซิร์ฟมีปัญหา ย้ายของมา STAR TOWN ได้100%
กูเห็นแก๊งแม่งแบบเยอะมากอะไอ้เหี้ยคนไปลงแก๊งใหม่ๆโอ้โหตึมอะ
ส่วนคนที่เล่น STAR TOWN ก็จะมั่นคงขึ้น เพราะว่าถ้ามันมีปัญหาก็จับรวมกันฟาร์มไปเติมไปของไม่หาย100%ทั้ง STAR TOWN ทั้ง 2.0 ก็คือมั่นใจว่าไม่มีการปิดหนีอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบมั่นใจ 100% หรอกแต่ว่า มัน confirm มากขึ้นอ่ะเพราะว่ามันจะจับรวมกันคนมันก็เต็มไงถ้ามันมีปัญหา STAR TOWN ก็มั่นคงขึ้น ส่วนสตาร์ 2.0 ก็เริ่มใหม่อยากจะย้ายของมาได้ ก็ย้ายแต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณสัก3 เดือน ไม่ใช่แบบโครงไปฟาร์มแล้วย้ายขึ้นมาเลยไม่ได้
แจกกาชาแม่งมีแต่คนถามคำแรกคือแจกกาชาวันไหน
เนี่ยแหละเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยแจกแล้วหมายถึง 2.0 นะ
ไอเซอร์
สรุปพรุ่งนี้อาวีนะ
ได้ครับเพื่อนได้ครับ ไปแล้ว
เอาจริงๆนะ
กูมาเถอะกูไม่กลัวมึงหรอก
ได้เลย
จัดมาเลย
มึงจะเอาจริงๆเหรอ
เดี๋ยว
มึงอย่ากดกูข้างหลังนะแล้วก็มึงแพ้กูจริงๆ
กูจะไม่กดมึงสักนิดกูไม่กดมึงสักนิดเลยขอให้มึงจัดกูเต็มๆแบบไม่ต้องอ่อยอ่ะ
โอเคได้เจอกันนะงั้นไอ้สัตว์
ได้
เหมือนกันเลยเขาได้แต่เข้ารอบชิงนี่อ่ะ
กูก็เข้ารอบชิงนี่เหี้ยเราไม่ได้
กูไม่เคยเข้ารอบกูรอบ3 คน
skin ตอนไหน skin
กูรอบตัดเชือก
ไอ้เปิดนั้นกูแบบว่าอยู่กับไอ้เซอร์ด้วยนะเฮียยังไม่ได้
ไปนอนหมดแล้วเหรอไม่เข้ามาเอาสักไม่เอานั่นกันไหนอะไรวะไอ้ skin กันเหรอ คนอื่น
แรกกูได้รอบตัดเชือกอย่างเดียวเลย
ไปดู land ใหม่เราดิ
โดนตัดทีมมาดิ
อยู่ land ใหม่เลยใช่ไหม
land ใหม่เฮียกับเฮียแล้ว land ใหม่มันเปิดไม่ได้เดี๋ยวเขาต้องย้ายฐานข้อมูลนู่นเช้าเลย เมื่อวานนี้กูไปวัดโป๊กมาได้เฮียได้อย่างเยอะเลย กินที่ไอดีไปคนชื่อฮอปอะ เรื่องของตะหลุยไม่มีตีชิงแลนด์หรอวะตะหลุยนะ โอ้ถ้าเราได้แม่งไฟกับโกดแบบนี้แม่ง
สามพาวหวานเจี๊ยบ
สามพาวหวานเจี๊ยบ เมืองพึ่งลี
ฮัลโหลพี่เซน200,000ผมอ่ะพี่
ใคร
พี่เซน
อ๋อ
วันพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นอาจจะไม่ได้เข้า GTA เลยก็ใช่ เข้าอยู่แหละแต่ว่ามันจะพูดว่าไม่เข้าเลยก็ไม่ได้เข้าอยู่แต่อาจจะแบบไปเล่นเกมอื่นเน้นเกมอื่นเป็นพิเศษ เอ้ยกูบอกก่อนนะใครที่แบบว่าอยากลั่นกาชาลองลั่นดูคุ้มนะแล้วก็หมดวันอาทิตย์นะ กาชาหมดวันอาทิตย์
100 ลูกได้อะไรบ้างไหมเฮียว่า
100 ลูก น่าจะมีได้อยู่ครับได้แค่ชิ้นส่วนรถชิ้นหนึ่งก็3 ล้านแล้วอะของพอได้อะ ได้ไม่ได้ไม่เบียร์
ลูกได้เหรอวินกูว่าไปก็ skin มาขายดีกว่านะ
100 ลูกผมเก็บตังค์ไว้ปั๊มกันนะ
ทำกิจกรรมซ่อนแอบด้วยอ่ะ
ตังค์มาอัพคอมดีกว่าจริง
เฮ้ยไอหมุนวงล้อไปแล้วเอา skin เอาเป็นซ่อนแอบไหม ซ่อนแอบไหมวันคนที่ครบเออมันเล่น
ได้นะกิจกรรมอ่ะ
ตอนแบบ
มันมีทั้งหมด4 อัน ใครเหลือเอาแบบว่าเซตเดียวเละใครเหลือ4 คนสุดท้ายอ่ะ เอ้ยใครเหลือคนสุดท้ายไม่ใช่ผู้ผิดใครเหลือคนสุดท้าย
ราคาน่ะเหรอ
ก็กินนางเอาเลนไหนวะ
น้ำเงิน
โอ้ยเหี้ย
มีใครเล่นไอดอปไหมบิลล่างครับ
ได้ดับดีกว่าเว้ยวันนี้
บิลล่างบิลล่างคาซีบิลล่างคาซี
ทำไมแก๊งเรามันชิงแลนเสร็จมันไปนอนกันเร็วจังวะวันนี้วันสุดท้ายนั้นข้ามันอยู่เด็กกันกันเนาะ
เออน่าจะมาเล่นกิจกรรมด้วยนะสมาคม
ในสวรรค์สักพันเดินเล่นกันดู
จริงพี่อะ
ได้ครับพี่เอกได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ
ใครมาไหมบิลล่าง